ฮันนี่ แค่เกิดมาวันแรกก็ป่วนแล้ว เพราะเธอเป็นแม่มด ฮันนี่ ทายาทของอดีตแม่มดน้อยจินนี่ ที่กลายเป็นมนุษย์เต็มตัวแล้ว ใครจะคิดว่าลูกของเธอจะมีเลือดแม่มดปะปนอยู่ด้วย แถมยังเป็นแม่มดน้อยลูกครึ่งที่แสนซน จนปั่นป่วนกันไปหมด แม่มดน้อยตัวป่วนบทที่สิบสาม ขณะที่ฮันนี่คุยกับคุณชริน รถของชานนท์แล่นเข้ามาในบ้าน เขากลับจากทำงานแล้ว และมีพันวดีนั่งกลับมาด้วย เพราะพันวดีมักจะไปพบเขาที่ทำงาน ในวันที่ไม่ได้ถ่ายละคร แล้วตามชานนท์มาที่บ้าน ประกบติดแจชานนท์ กลัวชานนท์จะมีหญิงอื่น ชานนท์กับพันวดีลงจากรถ ดาราสาวชี้บอกกับชายหนุ่ม อุ๊ยตาย เพื่อนน้องสาวคุณมา และดูสิคะ คุยกับคุณลุง ว้าย ท่าทางสนิทสนมกับคุณลุงเหลือเกิน ชานนท์มอง จริง ท่าทางสนิทสนม เสียงพันวดีเน้นว่า วดีไม่อยากคิดในแง่ร้ายเลย เห็นแบบนี้ วดีกลัวว่าจะมีเรื่องไม่งามนะคะ เพราะฮันนี่สวยเด่น และคุณลุงก็อาจจะเสียคนตอนแก่ แบบว่าโคแก่ชอบกินหญ้าอ่อน ชานนท์โคลงศีรษะ คุณคิดเกินไป อย่าประมาทสิคะ ผมรู้จักคุณพ่อ แต่เสน่ห์ฮันนี่เหลือร้าย คุณพ่อเป็นคนธรรมะธรรมโมครับ ท่านสวดมนต์นั่งสมาธิทุกคืน ซึ่งท่านจะใช้ชีวิตผิดจากมารดา แต่ท่านก็อยู่ด้วยกันได้ อย่างประนีประนอมยอมแก่กัน คุณพ่อเป็นฝ่ายยอม และคุณแม่ก็มีความเกรงใจอยู่บ้าง พันวดีพยายามจะพูดให้มีเรื่อง เรื่องกิเลสตัณหาระวังไว้ก็ดีนะคะ เกิดเรื่องแล้วจะไม่งาม คุณพ่อท่านเป็นผู้ใหญ่ กิเลสตัณหาค่ะ ทำให้ขาดสติ ท่านจะเน้นและสอนผมเรื่องสติเสมอ ชายหนุ่มแย้ง พันวดีพูดให้มีเรื่องไม่สำเร็จ เกลียดฮันนี่ คอยดู ต้องพูดกับคุณป้าจรัสศรีแทน ทั้งสองเดินมาใกล้คุณชรินกับฮันนี่ ซึ่งอยู่ข้างๆสวนดอกไม้ มาอยู่กันตรงนี้หรือคะ พันวดีทำความเคารพคุณชรินและพูดต่อ หลบอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ทำอะไร ใครมองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวถูกเข้าใจผิดว่าแอบทำอะไรกันนะคะ กล่าวเสียงหวานๆ แต่ทว่าดวงตาคมกริบ และมีในบ่งบอกว่า สงสัย จับผิด รวมทั้งระแวงแคลงใจ ฮันนี่ไม่ชอบเลย หล่อนกับคุณลุงบริสุทธิ์ใจแท้ๆ ท่านเป็นผู้ใหญ่ ท่านจะเสีย หล่อนรู้สึกเคารพคุณชรินจึงต้องปกป้องท่าน คุณลุงท่านมีคุณธรรม และทำอะไรก็ไม่ต้องแอบด้วย เพราะบริสุทธิ์ใจ พันวดีหัวเราะ ก็อะไรอะไรไม่แน่นอน กลัวจะถูกเด็กยั่ว เด็กยั่ว ฮันนี่กำมือแน่น เด็กคนนี้ก็รู้อะไรควร อะไรไม่ควร และมีความเคารพผู้ใหญ่ที่ควรเคารพ ตาย เถียงฉอดๆแบบนี้ว่าเคารพผู้ใหญ่หรือ ฮันนี่บอกแล้วไง เฉพาะผู้ใหญ่ที่ควรเคารพ แต่ผู้ใหญ่ที่มีความคิดต่ำๆ สกปรก แบบนี้ฮันนี่ไม่เคารพหรอก พันวดีรู้ ฮันนี่หมายถึงหล่อน คุณชรินกล่าวกับฮันนี่ อย่าลืมเรื่องสติที่ลุงบอก แล้วท่านก็ผละไป หนุ่มๆสาวๆ คุยกันเองนะ พันวดีถามฮันนี่ เรื่องสติที่คุณลุงว่ามันคืออะไร แม่มดน้อยตอบว่า ท่านเตือนให้มีสติยั้งคิด อย่าเหมือนใครบางคนที่ขาดสติพูดมาก หาเรื่อง พันวดีหันมาฟ้องชานนท์ คุณนนท์ดูสิ พ่อคุณกับฮันนี่เข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ย ว่าวดีด้วย ฮันนี่เถียง ฮันนี่ไม่ได้ระบุชื่อสักหน่อย จริงไหมคะ พี่นนท์ ชานนท์ตัดบท ผมจะขึ้นตึกละ เขาเดินผละไป พันวดีร้องตาม วดีไปด้วยค่ะ แต่ไม่วายหันมาอาฆาตกับฮันนี่ ทำตาใส่แม่มดน้อย ฮันนี่ไม่กลัวเลย ถึงอย่างไรก็สู้ฮันนี่ไม่ได้พันวดีเมื่อขึ้นมาบนตึกก็เห็นวีกิจกำลังส่องคำนวณกับอรดา จึงนึกในใจ บ้าจริง สนิทกันอีกคู่แล้ว พี่ธินกรชอบอรดา ขืนมีคู่แข่ง พี่ธินกรต้องทำงานหนักขึ้น เผลอๆอาจแพ้เด็กหนุ่ม เพราะวีกิจจะมีโอกาสใกล้ชิดกับอรดามากกว่า เนื่องจากเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกันต้องใส่ร้ายไม่ให้ฮันนี่กับวีกิจมาบ้านนี้ พันวดีจึงหาโอกาสคุยกับคุณจรัสศรีสองต่อสอง คุณป้าขา ระวังคุณลุงกับเด็กที่ชื่อฮันนี่ด้วยนะคะ คุณจรัสศรีร้อนขึ้นทันที ตายแล้ว เท่านั้นล่ะ คนเป็นผู้หญิง เป็นเมีย ย่อมร้อนตัว หมายความว่ายังไง หนูวดี วดีเห็นคุณลุงยืนคุยกับฮันนี่ที่ใต้ต้นไม้สนามหญ้าหน้าบ้านค่ะ น่าเกลียดมาก พูดไม่ได้ บทนางอิจฉาแท้ๆ กำลังจะใส่ร้ายฮันนี่ เล่นละครบ่อย จนเอานิสัยในละครออกมาใช้ พันวดีจำเป็นต้องทำเพื่อความอยู่รอดและความรัก หล่อนเกลียดค้าน หล่อนขี้เกียจจะเล่นหนังแล้ว ถ้าได้แต่งงานกับชานนท์จะได้เป็นคุณนายสบายใจ อุ๊ย พูดไม่ได้เชียวหรือ ยิ่งทำเอาอยากรู้ บอกป้ามาเถอะ หญิงสาวได้ที แต่ก็ทำเป็นอิดออด ไม่ดีมั้งคะ ที่จะพูด เดี๋ยวคุณลุงจะว่าว่าดี พูดมาเถอะ ป้าประกันให้เองว่าไม่เกี่ยวกับหนูวดี เออ วดีเห็นคุณลุงคุยกับฮันนี่สนิทกันมาก ใกล้ชิดกันมาก ใบหน้าคุณลุงกรุ้มกริ่มเจ้าชู้ค่ะ ฮันนี่ก็แสนจะยั่วยวน อุ๊ย พูดแล้วกระดากปาก มันน่าเกลียดค่ะ วดียังคุยกับคุณนนท์เลยว่า เหมือนโคแก่ชอบกินหญ้าอ่อน อ้างชานนท์ด้วย เพื่อให้คำพูดมีน้ำหนักยิ่งขึ้น คุณจรัสศรีกำมือแน่น คุณจริน แสนจะเป็นพ่อบ้านที่ดี ตาย จะมาเสียคนตอนแก่หรือนี่ ขอบใจหนูวดีมากที่บอกกับป้า คุณจรัสศรีจะรีบจัดการกับฮันนี่ทันที จึงเดินออกจากบ้านสาวน้อยฮันนี่ยังเดินเล่นอยู่บริเวณสวนสวย และเห็นคุณจรัสศรีเดินมาใกล้ พอมาถึงก็จ้องหน้า สวย สวยเด่น สวยแปลก หน้าเข้ม ออกไปทางลูกผสม ทั้งไทย ฝรั่ง และอินเดีย ถ้าเราเป็นผู้ชายก็คงหลงไหล ฮันนี่งง ถามว่า คุณป้ามีอะไรกับฮันนี่หรือคะ สวยมาก ขอบคุณค่ะ แต่อย่าใช้ความสวยยั่วผู้ชายล่ะ ฮันนี่ไม่เข้าใจ น้ำเสียงคุณจรัสศรีเครียดเชียว จนฮันนี่รู้ว่าไม่ธรรมดา แล้วต้องมีอะไรผิดปกติ คุณชรินเป็นพ่อยายดานะ เป็นรุ่นพ่อเลยนะ จะยั่วใครก็ต้องดูคนบ้าง ใครเป็นใคร ฮันนี่เบิกตากว้าง ฮันนี่ไม่ได้ยั่วคุณลุงค่ะ มีคนเห็น เห็น มีคนเห็น ก็สองคน ชานนท์และพันวดี ใครใส่ร้ายหล่อน พันวดี บ้าจังเลย ผู้หญิงอะไร ใส่ร้ายเห็นเห็น คุณป้าอย่าเชื่อนะคะ ฮันนี่เคารพคุณลุง และท่านก็เมตตาฮันนี่เหมือนลูก ท่านขอน ให้มันจริงเถอะ ฮันนี่กล้าสาบานค่ะ มันต้องเห็นกับตา ฮันนี่กับคุณลุงกล้ายืนยันต่อหน้าคนพูด ถ้าไม่จำเป็น หนูก็อย่ามาบ้านนี้อีก ฮันนี่เสียใจ คุณจรัสศรีไม่ชอบหล่อนหรือ หล่อนอยากมาที่นี่บ่อยๆ หล่อนชอบบรรยากาศที่นี่ รักอรดา เพื่อนรัก ชอบชานนท์ เสมือนเขาเป็นคนพิเศษในหัวใจ ตั้งแต่แรกพบ และเคารพคุณชริน แต่มีคุณจรัสศรีไม่ชอบ เพราะถูกพันวดีให้ร้าย คุณจรัสศรีว่าแล้วก็ไปทันที พันวดีเข้ามาแทนที่อย่างสะใจ และถือว่าเป็นชัยชนะขั้นต้น ว่าไง ฮันนี่ ถูกเจ้าของบ้านไล่แล้วนะ แม่มดน้อยเบ้ปาก เพราะคุณใส่ร้าย ก็ฉันเห็น พันวดีจีบปากจีบคอว่า คุณเห็นอะไร ก็เธอกับคุณลุง เราคุยกันธรรมดาแบบผู้ใหญ่กับเด็ก ตาย แต่ฉันเห็นเธอใช้มารยายั่วยวนคุณลุงนี่ หล่อนโกรธ คุณติดนิสัยนางอิจฉาในทีวีออกมาแสดงนอกจอแล้ว รู้ตัวไหมคะ นี่มันชีวิตจริง ต้องพูดความจริง ไม่ใช่ใส่ร้ายกัน พันวดียักไหล่ ช่วยไม่ได้ เธอยั่วยวนคุณนนท์ของฉัน ฉันก็ต้องกำจัดเธอ คุณเป็นอะไรของคุณ วุ่นวายกับชีวิตฮันนี่จัง ฮันนี่ไม่ได้ยั่วพี่นนท์ ก็เห็นกอดกันกลม เพราะมีอุบัติเหตุ และพี่นนท์ก็ช่วยฮันนี่ไว้ นั่นล่ะ มารยาเธอทั้งนั้น แม่มดน้อยไม่อยากพูดแล้ว คุณต้องได้รับบทเรียนบ้าง บทเรียน พูดมากนัก ปากมาก เที่ยวใส่ร้าย ฮันนี่ร่ายเวทมนต์ เสกให้พันวดีกลายเป็นนกขุนทอง เกาะอยู่ที่กิ่งไม้ ฮันนี่สะใจ ดี เป็นนกขุนทองสักครู่ก็แล้วกัน เจ้านกขุนทองเรียก ฮันนี่ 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 หล่อนแสยะปาก เป็นนกขุนทองแล้วยังจะพูดได้อีก เป็นนกพูดได้จำกัดไม่กี่คำ ขณะนั้นชานนท์เดินมา เพราะไม่เห็นพันวดี เอ๊ะ หายไปไหน ฮันนี่ถามเขา พี่นนท์หาใครคะ คุณวดี คุณแม่เรียกให้ไปทานผลไม้ ชานนท์ตอบ เพราะพันวดีมีความดีความชอบ รายงานเรื่องฮันนี่สนิทกับคุณชริน คุณจรัสศรีจึงจะชวนไปทานผลไม้ด้วยกัน ฮันนี่มองไปบนต้นไม้ พันวดีกลายเป็นนกขุนทอง คุณนนท์ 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 ชานนท์มองตาม นกขุนทองเรียกเขา เอ้า นกมาจากไหน เรียกชื่อเขาได้ด้วย หรือเพราะได้ยินคนในบ้านเรียก นกจึงเรียกตาม นกขุนทองพูดไม่ออก วดีเองค่ะ วดีอยู่นี่ จบบทที่สิบสาม แม่มดน้อยตัวป่วนบทที่สิบสี่ ฮันนี่อมยิ้ม ชานนท์ขมวดคิ้ว นกขุนทอง นกขุนทองใครเลี้ยงไว้มาหลุดอยู่ในบ้านนี้ แม่มดน้อยกล่าวอย่างขำๆ นั่นสิคะ หลุดเข้ามายังเรียกชื่อพี่นนท์ถูกด้วย ท่าทางจะพูดเก่งด้วยนะคะ น่ารัก ปล่อยไว้ตามธรรมชาติเถอะนะคะ เธอเห็นคุณวดีไหม เห็นค่ะ เมื่อครู่ก็อยู่แถวนี้ คงเดินเล่นมั้งคะ คุณแม่ให้มาตาม ฮันนี่ขอพูดอะไรหน่อยนะคะ อะไร ฮันนี่ไม่อยากให้ลุงชรินเดือดร้อน เพราะมีคนใส่ร้ายกับคุณป้าว่าฮันนี่สนิทกับคุณลุงเป็นพิเศษ แบบชู้สาว พี่นนท์ พี่นนท์ช่วยชี้แจงกับคุณป้าด้วยนะคะ เขาเลิกคิ้ว เธอหมายถึงคุณวดี ค่ะ คุณวดีใส่ร้ายฮันนี่ วดีไม่ใช่คนอย่างนั้น พี่นนท์จะเชื่อหรือไม่ ฮันนี่ไม่ว่า แต่เกรงคุณลุงจะถูกคุณป้าระแวงสงสัยเท่านั้นค่ะ ไม่เป็นอะไรหรอก คุณพ่อเป็นคนใจเย็น ไม่เคยถือสาคุณแม่ และคุณแม่ก็เป็นประเภทโวยวายแล้วก็ผ่านไป ไม่เคยเก็บมาใส่ใจอีก พ่อกับแม่จึงอยู่ด้วยกันได้ อย่างไร้ปัญหา เพราะคนหนึ่งใจเย็น อีกคนก็ไม่เก็บมาเป็นอารมณ์นานนัก ฮันนี่ถูกคุณป้าเข้าใจผิด เรื่องแบบนี้ผู้หญิงโวยวายแล้วไม่ผ่านหรอกนะคะ ท่านยังว่าไม่จำเป็นฮันนี่อย่ามาบ้านนี้อีก ชานนท์เห็นใจหล่อน โดยส่วนลึก เห็นหล่อนครั้งแรกก็มีความผูกพัน มีอะไรในหัวใจ เขาเป็นผู้ใหญ่ แต่หล่อนยังเด็กนัก ชานนท์บ่งบอกความรู้สึกส่วนลึกออกมาชัดเจนไม่ได้ อีกอย่าง เขายังมีพันวดีซึ่งคบกันอยู่ เธอกับวีกิจอุตส่าห์มาช่วยติววิชาให้ยายดา คุณแม่ไม่ควรไล่เธอ พี่นนท์ช่วยชี้แจงกับท่านแทนฮันนี่ด้วยนะคะ ชายหนุ่มพยักหน้า ขณะนั้นนกขุนทองบินมาเกาะที่ไหล่ของชานนท์ เขาเอี้ยวตัว ตกใจ เฮ้ย คุณนนท์ พันวดีร้องเหมือนจะให้ชานนท์ช่วย แต่ชายหนุ่มไม่เข้าใจความหมาย กลับใช้มือปาดให้นกขุนทองออกจากไหล่ และเดินขึ้นตึกไป นกขุนทองจึงบินกลับมาเกาะกิ่งไม้ ฮันนี่บอกกับเจ้าขุนทอง อีกสักชั่วโมงคุณจะกลับเป็นคนตามเดิม แล้วจะจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้ เพราะจะเหมือนอยู่ในความฝัน คุณจรัสศรีชำระความกับคุณชรินเมื่อทุกคนกลับกันหมดแล้ว เหลือแต่ครอบครัวท่านและลูกๆ ชานนท์กับอรดา คุณชรินต่อหน้าลูกๆคุณพูดมาเลย คุณอยากมีเมียน้อยใช่ไหม คุณอยากกินหญ้าอ่อนใช่ไหม คุณจรัสศรีถามขรึมๆ มีแต่คนถามที่ขรึม แต่คนถูกถามและลูกๆกลับขำ สามีตอบอย่างใจเย็น ผมไม่หาเหาใส่หัวหรอกคุณศรี ผมพอใจกับครอบครัวของเรา มีความสุข มีลูกดี เรื่องกิเลสตัณหาผมไม่สนใจ แต่มีคนเห็นคุณทำท่ากลุ้มกลิ่มกับฮันนี่ ระบุชัดเจน ท่านหัวเราะ นั่นเป็นลูกหลาน ปากพูดอย่างไรก็ได้ค่ะ คุณคิดอย่างไรต่างหาก เป็นลูกเป็นหลาน ดิฉันไม่เชื่อ แล้วคุณเชื่อใคร หนูว่าดี หนูว่าดีเข้าใจผิด ถามชานนท์เอาดีกว่า นายนนท์เห็นเหมือนกับที่หนูว่าดีเห็น ชานนท์กล่าวขึ้นว่า ครับ คุณวดีเข้าใจผิด ผมเห็นกับตาตัวเอง ไม่มีอะไรครับคุณแม่ ท่านลังเล จริงนะ ไม่ใช่พ่อลูกช่วยกันนะ ครับ อรดาก็ช่วยฮันนี่ แหม คุณแม่คะ ฮันนี่เป็นเพื่อนดานะคะ อุตส่าห์มาช่วยตีวิชาให้ดายังถูกเข้าใจผิดอีก เสียงคุณจรัสศรีอ่อนลง ท่านนิสัยแบบนี้เอง โวยวายโวยวาย เอะอะ แต่พอเคลียร์ได้ จะไม่เก็บมาเป็นอารมณ์ แม่จะพยายามเชื่อ ท่านพึมพำ สามีจึงกล่าวว่า ดีแล้วที่คุณถามผม อย่าเก็บไว้ในใจ ผมเป็นคนเปิดเผยอยู่แล้ว ภรรยาจึงยิ้มแห้งๆ ยอมรับในใจว่าครอบครัวมีความสุขมาก อบอุ่น พร้อมหน้าทั้งสามีกับลูกๆ ท่านปรารถนาเช่นนี้ตลอดไปเออ มนุษย์โลกช่างระแวงขนาดนี้เชียวหรือ ทวดทาฮิร่ากล่าว เมื่อฮันนี่เหลนรักเล่าเหตุการณ์วันนี้ให้ฟัง และมีการใส่ร้ายกันเห็นเห็น สมน้ำหน้าที่ถูกสาปเป็นนกขุนทอง ถ้าเป็นทวดนะ ทวดจะสาปให้เป็นไดโนเสาร์ไปอยู่ป่าหิมพานต์เสียเลย ฮันนี่หัวเราะ หล่อนกำลังปรุงอาหารเย็นในห้องครัว ปรุงไปก็เล่าให้ทวดฟังไป แค่เป็นนกขุนทองก็พอค่ะ ชื่อเสียงเหลนจะเสียหาย ฮันนี่บริสุทธิ์ใจนะคะ ทวด คุณลุงชรินก็เป็นคนดีมาก ท่านศึกษาธรรมะ ขนาดฮันนี่ว่าตัวเองเป็นแม่มด ท่านยังไม่ตกใจเลย ทวดเบ้ปาก ไปบอกทำไม เรื่องแบบนี้เป็นความลับของพวกเรานะ ฮันนี่บอกแค่สองคนที่โลกมนุษย์ค่ะ ใคร ทวดชักงอนงอน คุณลุงชรินกับพี่นนท์ ไหนนนท์ไหนนนท์อีกแล้ว เน้นชื่อ เน้น ชื่อนนท์ อย่างกลัวๆว่าเหลนสาวจะตกหลุมรักมนุษย์เข้าให้ โดยหลักเกณฑ์ ถ้าแม่มดจะครองคู่กับมนุษย์ ต้องบอกให้มนุษย์รู้ว่าตนเป็นใคร มนุษย์จะยอมรับแม่มดได้หรือ เหลนอยากให้ชานนท์รู้ว่าตนเป็นใคร แสดงว่าเหลนเห็นชานนท์เป็นคนสำคัญที่สุด ทวดทาฮิร่าเดือดร้อนแล้วสิ แย่จริง ต้องโทษอัลมันโซ เป็นพ่อมดรูปหล่อเสียเปล่า แต่ไม่สามารถชนะใจฮันนี่ได้ ฮันนี่ต้องการให้พี่นนท์รู้ว่าฮันนี่เป็นใครค่ะ ทวดค้อนหลายตลบ ทวดขอได้ไหม ขอ อย่าให้นายนนท์รู้ ไม่ได้ค่ะ หน่านะ ทวดขอ ทาฮิร่าอ้อนหลานสาว สาวน้อยไม่ยินยอม ฮันนี่ขอบอกค่ะ แบบนี้แอลแมนโซก็แย่สิ ไม่เกี่ยวกับแอลแมนโซ เขารักฮันนี่ แต่ฮันนี่ไม่รักค่ะ ห้ามรักมนุษย์ สาวน้อยเบ้ปาก หัวใจห้ามไม่ได้ค่ะ คุณทวดขา ฮันนี่รู้สึกพิเศษกับพี่นนท์จริงๆ หล่อนไม่รับปาก เสเปลี่ยนเรื่อง ฮันนี่ทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้าทะเลเสร็จแล้วค่ะ หล่อนทำสามจาน สำหรับตัวเอง ทวด และเผื่อแผ่ไปห้องข้างๆ คุณปัญญากับคุณเรนู เพื่อนข้างห้องที่แสนจะน่ารัก ถึงฮันนี่จะป่วน ชอบแกล้งคุณเรนูให้เห็นอะไรแปลกๆ แต่ส่วนลึก คุณเรนูเป็นเพื่อนข้างห้องที่ฮันนี่แสนจะรัก และชื่นชมความน่ารักของสามีภรรยา ที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย และมีความเป็นมิตรไมตรี คุณเรนูชมว่าฮันนี่ทำอาหารอร่อย ฮันนี่เตรียมจานใหญ่สำหรับสองสามีภรรยา ฮันนี่เอาไปให้คุณเรนูก่อนนะคะ ทวดรู้ทัน ตัดบทเชียวนะ พูดถึงห้ามรักกับมนุษย์ ตัดบทเชียว สาวน้อยถือจานก๋วยเตี๋ยวราดหน้าและเดินผ่านกำแพงข้างห้องเฉย ผ่านทางกำแพง ฮันนี่ไม่ต้องผ่านประตู ขณะนั้นคุณเรนูกำลังอ่านหนังสือพิมพ์ ส่วนคุณปัญญาอยู่ในห้องน้ำ ผ่านกำแพงเฉยเลย ข้างๆที่คุณเรนูนั่ง ห้องรับแขก เห็น เห็นกับตา ผ่านออกมา อีกแล้ว เห็นอะไร คุณเรนูงง หนูฮันนี่ ฮันนี่ยิ้มกว้าง ฮันนี่ทำก๋วยเตี๋ยวราดหน้ามาให้ค่ะ คุณเรนูถามเสียงสั่นๆเล็กน้อยว่า หนู หนูฮันนี่มาทางไหนล่ะ กำแพงค่ะ คุณเรนูกลืนน้ำลายยากเย็น หัวเราะแห้งๆอย่างงงๆ อีกแล้วนะ มาทางกำแพงอีกแล้วนะ ค่ะ เดินผ่านกำแพงเป็นความสามารถพิเศษของฮันนี่ค่ะ คนทำไม่เป็นอย่าลอกเลียนแบบนะคะ คุณเรนูยกมือแตะขมับ ตาฝาด ตาฝาดแน่ๆ หล่อนบอกว่า ราดหน้าทะเลสดๆเลยนะคะ ขอบใจหนูมาก คุณเรนูรับชามและวางไว้บนโต๊ะ แต่ในทันใด กุ้งที่ราดอยู่บนก๋วยเตี๋ยวก็เต้นกระโดดได้ ราวกับเป็นกุ้งเต้นเป็นๆ ว้าย คุณเรนูร้อง ฮันนี่ตกใจ ใครแกล้ง เห็นแล้ว ซาเนีย ซาเนียปรากฏกายขึ้น และแกล้งฮันนี่กับคุณเรนู กุ้งยังไม่ตาย คุณเรนูร้อง ฮันนี่ร่ายเวทมนต์เสกให้กุ้งกลับเป็นกุ้งตาย แต่พ่ายแพ้แก่เวทมนต์ของซาเนีย ซึ่งเหนือกว่า ฮันนี่สู้ไม่ได้จริงๆ ต้องหยุดสู้ ใช้แผน เก่งจริงก็อย่ามากวนคุณเรนู ไปคุยกันที่ห้อง ซาเนียพยักหน้า ได้ ฮันนี่กับซาเนียจึงเดินผ่านกำแพงกลับไปที่ห้อง คุณเรนูนั่งงง จนคุณปัญญาออกจากห้องน้ำ ภรรยาจึงเล่าว่า มีเด็กผู้หญิงอีกคนกับหนูฮันนี่ เดินผ่านกำแพงไปแล้ว และกุ้ง กุ้งก็เต้น ชี้ไปที่จานก๋วยเตี๋ยวราดหน้า ราดหน้าทะเล หนูฮันนี่ทำมาให้ทาน คุณปัญญาบอกว่า ไหนคุณ กุ้งเต้น อ้าว ไม่เต้นแล้ว คุณเรนูเกาศีรษะ เจอเรื่องแปลกอีกแล้ว อย่าคิดมาก สามีเตือน จบบทที่สิบสี่